บายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตุ่มตามออนทั่วเกี่ยวกับประเด็นดักประเด็นห้อนที่เกิดขึ้นอยู่ในบ้านเฮาโดยเฉพาะแมนโลกโซเชียลมันเพิ่นได้เววาอยางหนาแน่นโดยเฉพาะแมนการซื้อปี้ลถไฟลาวจีนปัจจุบันพบความยุ่งยากโดยเฉพาะแมนข้อจํากัดในการซื้อปี้แอปพลิเคชนันต่างๆยังบ่ทันสมัยเฮดให้มีปัญหาเกี่ยวกับการเอาละเอาเปียบมีนายหน้าในการซื้อปี้ และก็ะปัจจุบันก็จะเป็นช่วงระยะที่บ้านเฮากาลังที่เปิดประเทศเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวแต่ก็ยังพบปัญหาเฮตให้มีเสียงจมว่าอย่างหนาแน่นก่อนอื่นก็ต้องขอขอบใจสําหรับภาพและวิดีโอจากข่าวเศรษฐกิจการค้าวันนี้เฮามาเบิ่งประเด็นฮอตนากันเลยท่านผู้ชมซึ่งในวันที่7เดือนกรกฎ2022ผ่านมานี่ บริษัทรถไฟลาวจีนได้ออกแจ้งการไม่เซิงเฮียนถึงทานผู้โดยสารที่ใช้บริการซึ่งทราบว่าเนื่องจากปริมาณผู้โดยสารที่ต้องการซื้อปี้เดินทางในระยะนี้แมนมีจำนวนลงลายเหตุให้บริษัทรถไฟลาวจีนบอสามารถสนองปี้วโดยสารให้กับผู้โดยสารได้อย่างทั่วถึงและเพื่นก็ได้แสดงถึงความเห็นอกเห็นใจ และเอาใจใส่อย่างจริงจังว่าซันซะว่าอ,อยากให้ทานผู้โดยสารประกอบคําคิดคาเห็นโดยการตอบแบบสอบถามถึงรูปแบบของการซื้อปี้และการบริการผ่านการสังรวมถึงคําคิดคาเห็นจํานวนหลายสมทบกับเงื่อนไขต่างๆเห็นได้ว่าผู้โดยสารหลายคนเมนโบมีความเพลินพอใจที่จะซื้อปี้โดยใส้แบบปี้ยืนว่าซันซะ ซึ่งผ่านมาเนี่ยเขาก็คิดว่ามันเป็นรถไฟที่ทันสมัยแล้วยังสิให้มายืนที่รถไฟโดยเฉพาะแมน่นเส้นทางใกล้ๆไปฮอดหลวงข้าบางไปหลวงน้ำทาไปหาสายแดนบอเต็นคืออย่างซี่นี่หลายคนก็ออกความคิดเห็นแล้วก็แสดงความบโภจใจว่าจะบอซื้อเด็ดขาดท้าว่าจะมีการใส่ ปี่ยืนว่าัานๆธำบุสมอันนี้เขาก็เห็นสําหรับบางค,คํามคิดเห็นของผู้โดยสารว่าอยากให้เพิ่มเที่ยวหลายกลัวที่จะออกปี้แบบปี้ยืนให้กับผู้โดยสารทั้งๆที่ว่ามันเป็นรถไฟที่มีความทันสมัยแล้วเขายัางซีมาเหตุให้มันล่าหลังคือเกา่าอันนี้ก็เป็นไปได้ยากนะธผู้สมหลายคนก็จะบอนำไส้เท่านั้นอันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นของ ผู้โดยสารหลายคนที่เพื่อนใส้บริการว่าเพื่อนบบมีความพึงพอใจที่จะใส้ปียืนเพราะฉะนั้น mm hmm. เขาพเจ้าเองโ mm hmm. ดยเฉพาะในนามแอดมินเนาะทางทางที่ว่าแอดมินก็บ่เคยได้ใส้บริการรถไฟลาวจีจักเทือ่อก็หวังว่าขั้นไปใส้แล้วก็จะเห็ดให้มีความประทับใจโดยเฉพาะแมนช่วงนี้ก็แมนเพื่อนได้เปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบพี่น้องชาวไทยที่อยู่ฝั่งนั้นเนาะเพื่อนก็ได้มีการ มาท่องเที่ยวบ้านเฮาเป็นจำนวนลายเพราะฉะนั้นเฮากับมีรถไฟมันก็แสดงถึงความทันสมัยแล้วก็อยากให้มีความทันสมัยในการซื้อปี้โดยเฉพาะแม่นการซื้อผ่านจองแอปต่างๆและให้มันมีความเหมาะสมในการเสริมบอนังให้มันครบถ้วนเนาทนผสมอันนี้ก็จะเป็นเนื้อในที่ข้าพเจ้ายกมาฝากโดยเฉพาะแม่นประเด็นห้อนเกิดขึ้นใน โลกโซเชียลในปัจจุบ,บันนี้ทั้งคนลาวเองที่ใช้บริการก็มีเสียงโจมา่าและก็คนไทยที่เพิ่นค่ามมาใช้บริการเพิ่นกันยังโจมา่าท่านก็เฮี้ยกห้องให้กับบริษัทรถไฟมีการปรปับปรุงเพิ่มเติมเนาทำผูสมอันนี้ก็จะเป็นแบบข้าวๆที่ซ่องตุม่มตามออนทั่วเป็นวิดีโอสั้นๆได้ยิบยกประเด็นห้อนให้กับเอได้ เบิ่งน้ากันโดยเฉพาะ FC ที่อยู่ฝั่งไทยก็อย่าลืมเด้อมาเที่ยวประเทศลาวโดยเฉพาะเมนหลวงฮอบางบางเวียงก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวล่วงหลายมาลองขี่รถไฟน้ากันวังว่าเพื่อนจะมีการปรปับปรุงเกี่ยวกับขอดการบริการในเวนี้อย่าลืมกดไลค์ like, กดแชร์ share, แล้วกด subscribe ให้กับซองตูมตามออนทัวแล้วเจอกันใหม่ในคลิปนหน้าสำหรับมื้อนี้ขอกาบคำว่าสบายดี